ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ และวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง นิ้วเขมือบ 2 ในปี 1985 ซึ่งเรื่องราวนิ้วเขมือบภาคที่ 2 นั้นจะเป็นเรื่องราว 5 ปีให้หลังจากเหตุการณ์ภาคที่ 1 ครับ และเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงเอาเป็นว่าเรามารับชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ รถรับส่งนักเรียนคันหนึ่งกำลังค่อยๆทยอยส่งนักเรียนกลับบ้านจาก 10 เหลือ 9 จาก 9 เหลือ 8 และตอนนี้เหลือนักเรียนแค่ 3 คนบนรถครับ โดยจะมีสาวฮอต2คนและหนุ่มท่าทางเก็บตัวอีก1คนที่กำลังอยู่บนรถในตอนนี้ ซึ่งสองสาวกำลังพูดจานินทาหนุ่มท่าทางเก็บตัวคนนั้นอย่างออกนอกหน้าเลยครับ แต่แล้วจู่ๆรถก็ขับออกนอกเส้นทาง แม้ว่าคนในนั้นจะพยายามทักท้วงก็ตาม แต่คนขับก็ไม่ยอมหยุดครับ จนสุดท้ายรถก็มาจอดอยู่ที่บนเขาแห่งหนึ่ง จากนั้นพื้นดินรอบๆก็ค่อยๆถล่มจนกลายเป็นเหวลึก เหลือเพียงพื้นที่ที่รถจอดอยู่เท่านั้นที่ยังไม่กลายเป็นเหว จากนั้นคนขับก็ได้ลุกขึ้น ซึ่งสภาพของเขานั้นมีแผลทั่วร่าง สวมเสื้อสเก็ตเตอร์สีแดงเขียว มือข้างหนึ่งของเขาเป็นกรงเล็บเหล็ก ใช่แล้วครับ เขาคือเฟรดดี้ครูเกอร์นั่นเอง เฟรดดี้ค่อยๆเดินมาทั้ง3คน จากนั้นก็ใช้กรงเล็บที่มีใบมีดติดอยู่ฟันไปที่พวกเธอ และเสียงกรีดร้องของทั้ง3คนก็ได้ดังไปทั่วรถ ในตอนเช้าที่บ้านของครอบครัววานก็ได้มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นที่ชั้น2มันคือเสียงของเจสซี่ลูกชายคนโตของบ้านนี้ครับ ดูเหมือนว่าวันนี้เขาก็ฝันร้ายอีกตามเคย จนลูกสาวคนเล็กของบ้านอย่างแองเจล่านั้นถึงกับถามแม่ว่าทำไมพี่ของเธอถึงตื่นนอนเหมือนคนอื่นๆไม่ได้ เชอริลแม่ของเธอก็ได้ตอบกลับมาว่าพี่เขาแค่ฝันร้ายนะ ดูเหมือนว่าเจสซี่จะฝันร้ายอย่างนี้มาสักพักแล้วครับ จนคนอื่นๆในครอบครัวเห็นเป็นเรื่องปกติไปแล้วหลังเจสซี่ตื่นนอนเขาก็ได้ลงมาข้างล่างเพื่อที่จะทานข้าว เคนพ่อของเขาก็ได้ทักขึ้นมาว่าเก็บห้องหรือยัง ซึ่งเจสซี่ก็ตอบกลับไปว่าเดี๋ยวเก็บ จากนั้นเขาก็บอกพ่อตัวเองว่าห้องของเขานั้นเหมือนแอร์จะไม่ทำงานเพราะมันนั้นร้อนเป็นอย่างมาก เคนจึงบอกว่าไว้เดี๋ยวเขาจะดูให้ หลังกินข้าวเสร็จเสียงกริ่งหน้าบ้านก็ได้ดังขึ้น ลิซ่าแฟนสาวของเจสซี่มารออยู่ที่หน้าบ้านแล้วครับ จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ไปโรงเรียนด้วยกันที่ชมรมเบสบอล เกรดี้กำลังโม้ว่าจะตีลูกโชว์สาวๆให้ดู แล้วเขาก็ตีโดนจริงๆครับ แต่มันก็กลับไปตกใส่หัวของเจสซี่แทนซะงั้น เพราะเขาเอาแต่แอบมองลิซ่าอยู่นั่นเอง จึงทำให้เขาไม่ทันได้ระวังตัว เหตุการณ์นี้ทำให้เจสซี่และเกรดี้นั้นทะเลาะกัน จนโค้ชต้องมาห้ามเอาไว้ และลงโทษทั้งคู่ให้ต้องวิดพื้นอยู่อย่างนั้น แต่ทั้งสองคนก็ยังไม่เลิกปากดีนินทาโค้ชต่อในทันทีว่าหมอนั่นจะต้องเป็นเกย์แน่นอน เมื่อบทลงโทษจบลงทั้งสองคนก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อที่จะกลับบ้าน ในตอนนั้นเองเกรดี้ก็ถามเจสซี่ว่าบ้านนายอยู่แถวนี้เหรอ เจสซี่จึงตอบกลับไปว่าใช่ แม่ของเขามาซื้อบ้านอยู่ที่ถนนเอม เมื่อเกรดี้ได้ยินดังนั้นเขาก็อุทานมาทันทีว่านายคงบ้าไปแล้ว เพราะว่าบ้านหลังนั้นในอดีตมันเคยเป็นของหญิงสาวคนหนึ่งที่เสียสติ ผู้หญิงคนนั้นยืนดูฆาตกรโรคจิตสับแฟนตัวเองเป็นชิ้นๆ โดยที่เธอไม่ช่วยอะไรเลยแต่เจสซี่ก็คิดว่ามันเป็นแค่เรื่องไร้สาระเท่านั้น กลางดึกคืนนั้นเจสซี่ตื่นขึ้นมาเพราะอากาศร้อน เขาลงไปข้างล่างเพื่อหาอะไรดื่ม และก็ได้เจอกับคนน่าสงสัยคนหนึ่งที่กำลังเดินเพ่นพ่านอยู่นอกบ้าน เจสซี่จึงตัดสินใจออกไปดู จนได้รู้ว่าคนคนนั้นเป็นแค่คนไร้บ้านเท่านั้น เจสซี่จึงไม่สนใจและกลับเข้ามาในบ้าน แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่ดังมาจากชั้นใต้ดิน เมื่อมองเข้าไปข้างในก็มีเงาใครบางคนกำลังเคลื่อนไหวอยู่ เจสซี่รีบปิดประตูชั้นใต้ดินในทันที แต่คนคนนั้นก็พยายามที่จะเปิดมันออก ยื้อกันอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่มันจะเงียบไป แต่แล้วมันก็โผล่มาข้างหลังของเจสซี่ เขาคือชายที่มีแผลทั่วร่างมือข้างหนึ่งของเขาเป็นกรงเล็บเหล็ก ใช่แล้วครับ ชายคนนั้นก็คือเฟรดดี้ครูเกอร์นั่นเอง มันได้ดึงเจสซี่เข้ามาใกล้ๆ ก่อนที่จะบอกว่าฉันต้องการแกเจสซี่ เรามีงานพิเศษที่ต้องทำด้วยกัน แกมีร่างกาย ส่วนฉันมีสมอง จากนั้นเขาก็ดึงหนังศีรษะของตัวเองออก เผยให้เห็นสมองที่กำลังเต้นอยู่ เจสซี่ที่เห็นดังนั้นก็ร้องออกมาด้วยความหวาดกลัว ก่อนที่เขาจะสะดุ้งตัวตื่นขึ้นมา ทั้งหมดมันเป็นแค่ความฝันเท่านั้นครับ ที่โรงเรียนระหว่างที่ครูกำลังสอนอยู่เจสซี่ก็ได้เผลอหลับไป และแล้วงูก็ค่อยๆเลื้อยขึ้นมาพันคอของเจสซี่เอาไว้ เขากรีดออกมาและสะดุ้งตัวตื่นขึ้น จนเพื่อนๆในห้องที่เห็นเขาต่างหัวเราะเยาะชอบใจใหญ่เลยครับ บ้านลิซ่าในตอนที่เธอกำลังว่ายน้ำอยู่ เจสซี่ก็ได้โทรมาและนัดเจอกัน ส่วนด้านเจสซี่ในตอนที่เขากำลังจะออกไปเจอลิซ่า เคนพ่อของเขาก็บอกให้เจสซี่เก็บห้องให้เรียบร้อยก่อน เขาจึงต้องขึ้นมาเก็บห้องอย่างช่วยไม่ได้ จากนั้นเจสซี่ก็ได้ไปเปิดเทปและเริ่มเก็บห้องอย่างอารมณ์ดีพร้อมกับเต้นไปด้วย แต่ก็นับว่าเป็นจังหวะนรกเพราะลิซ่าที่เขานัดไว้โผล่มาพอดี เรียกได้ว่าขายขี้หน้าต่อหน้าสาวเลยครับ แต่ลิซ่าก็ไม่ได้ล้ออะไรเขานะครับ แถมยังอาสาที่จะช่วยเขาเก็บห้องด้วย ระหว่างที่กำลังช่วยกันเก็บห้องอยู่นั่นเอง ลิซ่าก็ได้เจอกับไดอารี่เล่มหนึ่ง มันเป็นของแนนซี่ทอมสันเจ้าของบ้านคนก่อน ข้างในไดอารี่นั้นมันเขียนถึงเรื่องที่แนนซี่กำลังแอบมองเกลนแฟนหนุ่มของเธอที่อาศัยอยู่บ้านข้างๆ ว่าหุ่นของเขานั้นน่ามองมาก ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติทั่วๆไปของวัยรุ่นครับ แต่แล้วหน้าต่อไปมันกลับเขียนถึงฆาตกรต่อเนื่องเฟรดดี้ครูเกอร์ที่มันกำลังพยายามฆ่าเธอ เจสซี่ที่ได้อ่านถึงกับอึ้งไป เพราะว่ารูปลักษณ์ที่บรรยายไว้ในไดอารี่นั้นมันเหมือนกับชายที่เขาฝันถึงเลย คืนนั้นเจสซี่ก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะความร้อน แต่หลังจากตื่นขึ้นมาเขาก็พบว่าของใช้ต่างๆในห้องนี้ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟหรือเครื่องเล่นแผ่นเสียง ทุกอย่างค่อยๆละลายลงเพราะความร้อน เจสซี่ได้เดินไปยังชั้นใต้ดินก่อนที่จะก้มลงมองไปที่เตาผิง และตัดสินใจเปิดมันออก ข้างในนั้นเขาได้เจอกับกรงเล็บของครูเกอร์ครับ เจสซี่ตกใจเป็นอย่างมากจึงรีบโยนมันทิ้งไป จากนั้นครูเกอร์ก็โผล่มาและบอกให้เขาลองสวมมันดู เช้าวันต่อมาเจสซี่ก็ได้เล่าความฝันให้กับลิซ่าฟัง เธอมองว่าบางทีเจสซี่อาจจะมีพลังพิเศษ อย่างมีญาณทิพย์สามารถรับรู้สิ่งต่างๆได้อะไรประมาณนี้ จากนั้นเธอก็ขอยืมไดอารี่ของแนนซี่เพื่อเอากลับไปอ่านที่บ้านต่อ ในช่วงเย็นหลังจากที่เกรดี้และเจสซี่ออกกำลังกายเสร็จ พวกเขาก็มาที่ห้องแต่งตัว เพื่อเปลี่ยนชุดและจะกลับบ้าน แต่ระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ได้นินทาโค้ชเหมือนทุกๆ ครั้ง ว่าโค้ชนั้นจะต้องถูกอัดถั่วดำไปแล้วแน่ๆ ซึ่งโค้ชก็ได้ยินเต็มสองหูเลยครับ จึงสั่งลงโทษทั้งคู่ให้ไปวิดพื้นอีกครั้งก่อนกลับบ้าน หลังเจสซี่กลับมาถึงบ้านเขาก็พบว่าที่บ้านตัวเองนั้นร้อนมาก จากนั้นนกที่พวกเขาเลี้ยงเอาไว้ก็เกิดอาการคลั่ง มันได้กัดเพื่อนตัวเองจนตาย และบินโฉบไปโฉบมาเหมือนพยายามโจมตีมนุษย์ จากนั้นไม่นานนกตัวนั้นก็ได้ระเบิดกลางอากาศและกลายเป็นนกย่างไป หลังนกตายเคนพ่อของเจสซี่ก็ได้หาสาเหตุที่จู่ๆนกก็ระเบิดกลางอากาศและตายไป มันน่าจะมีคำอธิบายได้ ในตอนแรกเขาคิดว่าเป็นแก๊สแต่มันก็ไม่น่าจะใช่ เมื่อหาสาเหตุไม่ได้ เขาก็ได้กล่าวโทษเจสซี่ว่าเป็นคนทำใช่ไหม ซึ่งเจสซี่ที่ได้ยินก็โกรธมากครับ จึงได้เดินหนีพ่อตัวเองและขึ้นห้องไป กลางดึกเจสซี่ก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะอากาศร้อน เมื่อมองไปนอกบ้านก็พบว่าในตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ เขาจึงรีบออกไปข้างนอกเพื่อตากฝน จากนั้นก็ได้เดินไปที่ร้านเหล้าและสั่งเบียร์มาดื่ม แต่ยังไม่ทันได้ดื่มเลยครับ ก็มีคนมาหยุดเอาไว้ก่อน และคนคนนั้นก็คือโค้ชของเขานั่นเอง เจสซี่จึงถูกลงโทษให้วิ่งรอบสนามไปตามระเบียบ หลังวิ่งเสร็จเขาก็ไปอาบน้ำ ส่วนด้านโค้ชของเขาก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ต่างๆอยู่ ก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้น ลูกบอลเด้งไปเด้งมาได้เอง จากนั้นเขาก็ถูกอะไรบางอย่างลากไปที่ห้องน้ำ ก่อนจะมีเชือกมามัดแขนขาของเขาเอาไว้ หลังถูกมัดเสื้อผ้าของเขาก็ถูกอะไรบางอย่างกระชากออกไป เจสซี่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่เขาก็เอาแต่ยืนดู จากนั้นก็มีน้ำพุ่งออกมาจากฝักบัวเป็นจำนวนมาก จนเกิดเป็นไอน้ำขึ้นมา ข้างในไอน้ำนั้นร่างร่างหนึ่งก็ได้โผล่มา มันคือเฟรดดี้ครูเกอร์ครับ เจ้านั่นค่อยๆเดินไปหาโค้ชของเจสซี่ และใช้กรงเล็บที่มีใบมีดติดอยู่ฟันไปที่หลังของเขา จนเขานั้นตายคาที่ จากนั้นไอน้ำก็ค่อยๆลดลง เผยให้เห็นร่างของเจสซี่ที่กำลังสวมถุงมือกรงเล็บของเฟรดดี้ครูเกอร์อยู่ เมื่อเจสซี่รู้สึกตัวเขาก็กรีดออกมาอย่างสุดเสียง ที่บ้านตระกูลวานจู่ๆก็มีเสียงกริ่งหน้าบ้านดังขึ้น เชอริลและเคนลงไปเปิดประตูดู จนพบว่าคนที่มากดกริ่งก็คือตำรวจนั่นเอง พวกเขามาพร้อมกับเจสซี่ พวกตำรวจบอกว่าเจอเจสซี่เดินแก้ผ้าอยู่กลางถนน จึงได้นำตัวมาส่ง หลังเจสซี่กลับเข้าบ้านก็ถูกพ่อตัวเองถามทันทีเลยครับว่าเขาเสพยาหรือเปล่า ซึ่งเจสซี่ก็ได้ปฏิเสธไปครับว่าไม่ได้เสพ ก่อนที่จะขึ้นไปบนห้องเพื่อที่จะเข้านอน ในตอนเช้าหลังจากเจสซี่ไปโรงเรียนพ่อและแม่ของเขาก็เริ่มเถียงกัน เชอริลนั้นคิดว่าเจสซี่มีอาการทางจิตเราควรพาเขาไปพบจิตแพทย์ แต่เคนนั้นกลับไม่เห็นด้วย เขามองว่าเจสซี่นั้นติดยา ถ้าจะพาเขาไปหาใครสักคน ควรพาเขาไปบำบัดยาเสพติดอย่างจะดีสักกว่า ที่โรงเรียนในตอนนี้มีแต่ตำรวจเต็มไปหมด เพราะมีคนพบศพโค้ชของเจสซี่นอนตายอยู่ที่ห้องน้ำดูเหมือนว่ามีใครบางคนฆ่าเขาเมื่อคืน และกลางดึกของคืนนั้นเอง เจสซี่ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนเสียงอะไรบางอย่างกำลังครูดกับลิ้นชักอยู่ เมื่อเจสซี่เปิดดูเขาก็ได้พบกับกรงเล็บของเฟรดดี้ครูเกอร์ จากนั้นเจสซี่ก็ได้ยินเสียงของมัน เหมือนมันนั้นกำลังกระซิบอยู่ที่หูของเขาฆ่าสิฆ่าสิฆ่าเพื่อฉันฆ่าเพื่อฉัน หลังได้ยินเสียงนั้นเจสซี่ก็เหมือนโดนมนต์สะกด เขาเดินไปที่ห้องน้องตัวเอง จากนั้นก็บิดลูกบิดและเปิดประตูเข้าไป ข้างในห้องนั้นเจสซี่เห็นแองเจล่ากำลังกระโดดเชือกอยู่ เขามองภาพนั้นอย่างเหม่อลอย ก่อนที่จะตัดสินใจปิดประตูลง เช้าวันต่อมาระหว่างที่เจสซี่กำลังทานข้าวกับครอบครัวอยู่ เขาก็ถามพ่อตัวเองว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ ซึ่งจริงๆก็ไม่มีเหตุผลอะไรมากครับ สาเหตุที่เคนซื้อบ้านหลังนี้ก็เพราะว่ามันถูกดีนั่นเอง เจสซี่จึงได้เล่าประวัติบ้านหลังนี้ให้พ่อตัวเองฟัง ในอดีตแนนซี่คนที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ เธอกลายเป็นบ้า ส่วนบ้านข้างๆก็มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น และในตอนนี้ตัวของเขาเองก็รู้สึกเหมือนจะเป็นบ้าเช่นกัน แต่พ่อของเขานั้นก็ไม่สนและบอกปัดไปว่าไม่เคยเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้ทั้งนั้น และเขาไม่อยากได้ยินเรื่องนี้อีก พูดจบเครื่องปิ้งขนมปังก็เกิดไฟไหม้ขึ้นทันที ทั้งๆที่มันยังไม่ได้เสียบปลั๊กด้วยซ้ำ เมื่อความเครียดมีมากขึ้นจนเจสซี่นั้นรับไม่ไหว เขาก็ได้เล่าความฝันให้ลิซ่าฟัง ทั้งเรื่องฆาตกรต่อเนื่องเฟรดดี้ครูเกอร์หรือเรื่องที่เขานั้นฝันว่าตัวเองเป็นคนฆ่าโค้ชสไนเดอร์ก็ด้วย ลิซ่าที่ได้ฟังก็ได้แต่ให้กำลังใจเขาครับ เธอบอกว่ามันเป็นแค่ความฝันเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนทำมันซะหน่อย จากนั้นเธอก็พาเจสซี่ไปโรงไฟฟ้าเก่าแห่งหนึ่ง มันคือที่ที่เฟรดดี้ครูเกอร์นั้นเคยทำงานอยู่ เธอคิดว่าถ้าสามารถไขปริศนาเรื่องเฟรดดี้ครูเกอร์ได้ เราก็อาจจะได้เจอคำตอบเรื่องที่เจสซี่นั้นฝันร้ายอยู่เป็นประจำก็ได้ แม้ว่าสุดท้ายทั้งคู่จะไม่ได้เจอเบาะแสหรือว่าอะไรเลยก็ตาม และกลางดึกของคืนนั้นก็มีใครบางคนไปเปิดประตูห้องของแองเจล่า เธอค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมา แต่แองเจล่ากลับไม่มีท่าทีหวาดกลัวหรือว่าตกใจใดๆเลยครับ เพราะคนที่เข้ามาในห้องคือพี่ชายของเธอเจสซี่นั่นเอง เจสซี่ได้บอกกับน้องตัวเองไปว่านอนต่อเถอะไม่มีอะไร จากนั้นเขาก็เดินออกจากห้องไป หลังจากนั้นสภาพของเจสซี่ก็โทรมลงเรื่อยๆ จนแม้แต่ลิซ่าก็สังเกตเห็น เธอจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เจสซี่ก็เอาแต่เงียบและไม่ยอมเล่าอะไรให้ฟัง เย็นวันนั้นที่บ้านของลิซ่ามีการจัดงานปาร์ตี้ขึ้น ทุกคนต่างสนุกสนานกับงาน ยกเว้นเจสซี่แค่คนเดียวครับ ลิซ่าที่เป็นห่วงจึงได้ไปหาเขา และตัดสินใจถามเจสซี่อีกครั้งครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งครั้งนี้เจสซี่ยอมเล่าให้ฟัง โดยตัวของเจสซี่นั้นรู้สึกว่ามีใครบางคนอยู่ในร่างของเขา และเจ้าสิ่งนั้นมันพยายามควบคุมเขาทุกครั้งในตอนที่เขาหลับลิซ่าที่ได้ฟังก็ได้แต่ปลอบเขาครับ จากนั้นบรรยากาศก็ทำให้ทั้งคู่ค่อยๆจูบกัน ระหว่างที่กำลังเล้าโลมและนวดกันอยู่นั่นเอง จู่ๆลิ้นของเจสซี่ก็ยื่นออกมา มันนั้นยาวอย่างผิดมนุษย์มนา เขาที่เห็นดังนั้นก็รีบทิ้งลิซ่าและออกจากบ้านเธอไปในทันที ปล่อยให้เธอนั้นอารมณ์ค้างอยู่อย่างนั้น เจสซี่มาที่บ้านของเกรดี้และขอนอนด้วย เขาได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้เกรดี้ฟังว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในตัวของเขา เขาอยากให้เกรดี้จับตาตัวของเขาเอาไว้ ถ้าตัวของเขานั้นมีอาการแปลกๆ ให้รีบหยุดเขาในทันทีจะใช้ไม้ฟาดก็ได้ ซึ่งเกรดี้ก็รับปากไปส่งๆครับ เพราะเขาไม่เชื่อเรื่องที่เจสซี่นั้นเล่าเลยแม้แต่น้อย มันจะไปมีอะไรบางอย่างอยู่ในตัวของเขาได้ยังไง แต่หลังเจสซี่หลับเขาก็มีอาการแปลกไปจริงๆ เขาดิ้นทุรนทุรายเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจะออกมาจากร่าง และแล้วมือข้างหนึ่งของเขาก็ค่อยๆมีใบมีดโผล่ออกมา จากนั้นเฟรดดี้ครูเกอร์ก็ได้แหวกร่างกายของเจสซี่ออกมาในโลกแห่งความเป็นจริง เกรดี้ที่ได้เห็นดังนั้นได้แต่ร้องขอความช่วยเหลือจากพ่อตัวเองให้เปิดประตูให้ ซึ่งพ่อของเขาก็ได้ยินครับ แต่มันสายไปแล้ว เฟรดดี้ครูเกอร์ได้สังหารเขาลงอย่างเลือดเย็น ส่วนเจสซี่ที่ได้เห็นครูเกอร์ฆ่าเพื่อนตัวเองไปต่อหน้าต่อตาก็ได้แต่ร้องตะโกนออกมาเท่านั้น โดยที่เขาไม่สามารถช่วยอะไรเกรดี้ได้เลย ไม่มีเวลาสำหรับความเสียใจ เพราะที่นอกประตูพ่อของเกรดี้ได้แจ้งตำรวจ และพวกเขากำลังพยายามพังประตูเข้ามา ซึ่งหากเจสซี่ถูกพบในสภาพนี้เขาจะต้องถูกจับตัวไปอย่างแน่นอน ด้านลิซ่าเธอรู้สึกเป็นห่วงเจสซี่เพราะเขามีอาการแปลกๆไป จึงกำลังจะออกไปตามหา แต่เจสซี่ก็โผล่มาพอดี แต่มาในสภาพที่โชกเลือด ในตอนแรกลิซ่าคิดว่ามันเป็นเลือดของเจสซี่ครับ แต่เขาก็บอกว่าไม่ใช่ มันคือเลือดของเกรดี้ พร้อมกับเล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟัง ทั้งเรื่องเจ้าเฟรดดี้ครูเกอร์ที่อาศัยอยู่ในร่างกายของเขา และเรื่องที่เขานั้นเป็นคนลงมือฆ่าเกรดี้ก็ด้วย ในตอนแรกลิซ่าก็ไม่เชื่อครับ เธอคิดว่าเจสซี่คิดไปเอง แต่เจสซี่ก็ยืนยันเสียงแข็งว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ สุดท้ายเธอจึงยอมเชื่อ ลิซ่าขึ้นไปบนห้องและเอาไดอารี่ของแนนซี่มาให้เขาดู โดยหน้าสุดท้ายของไดอารี่นั้นแนนซี่ได้บันทึกเอาไว้ว่าคนที่เรียกเฟรดดี้ครูเกอร์มาในโลกแห่งความเป็นจริงก็คือตัวเธอเอง เสียงกรีดร้องและความหวาดกลัวเป็นพลังให้กับมัน จากนั้นลิซ่าก็บอกกับเจสซี่ว่าเขาสามารถสู้กับมันได้ แค่เจสซี่ไม่กลัวมันเฟรดดี้ครูเกอร์ก็ไม่สามารถทำอะไรได้อีก พูดยังไม่ทันจบเจสซี่ก็มีอาการแปลกๆอีกครั้ง ซึ่งตัวของเขาก็รู้ดีว่าเฟรดดี้ครูเกอร์กำลังจะออกมา เขาจึงบอกให้ลิซ่านั้นรีบหนีไป แต่เธอก็ไม่ยอมหนีและคอยให้กำลังใจเขาอยู่ข้างๆ โดยลิซ่านั้นบอกว่าอย่าไปกลัวมัน เธอสู้กับมันได้ เธอสร้างมันขึ้นมา เธอก็สามารถทำลายมันได้เหมือนกัน แต่น่าเสียดายที่เจสซี่นั้นไม่สามารถทำได้ ครูเกอร์ได้โผล่มาในโลกแห่งความเป็นจริงอีกครั้ง มันเริ่มออกไล่ล่าลิซ่าในทันที ตัวเธอเองก็พยายามหนีครับ แต่ประตูทุกบานนั้นมันกลับถูกล็อกอยู่ ลิซ่าที่ไม่มีทางเลือกจึงได้หยิบมีดขึ้นมาเพื่อใช้มันป้องกันตัวเอง ในระหว่างที่กำลังคับขันอยู่นั่นเอง เสียงของเจสซี่ก็ได้ดังออกมาจากปากของครูเกอร์ เขานั้นพูดกับลิซ่าว่าฉันรักเธอลิซ่าฆ่าฉันเลย ลิซ่าที่ได้ยินเสียงนั้นได้แต่ร้องไห้ออกมา พร้อมกับใช้มีดแทงไปที่ร่างของครูเกอร์ แต่น่าเสียดายครับที่มันนั้นแทงไม่เข้า ในตอนที่ครูเกอร์กำลังจะฆ่าลิซ่านั่นเอง เจสซี่ก็ได้หยุดร่างของครูเกอร์เอาไว้ และรีบพังประตูออกไปข้างนอก เพื่อออกห่างจากลิซ่าให้มากที่สุด ซึ่งทุกคนในปาร์ตี้ต่างเห็นกับตาเลยครับว่าจู่ๆร่างของครูเกอร์นั้นก็ได้หายไปกลางอากาศ ทั้งหมดได้แต่งงงวยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่แล้วครูเกอร์ก็โผล่มาอีกครั้ง และเริ่มไล่ฆ่าทุกคนในปาร์ตี้ ทุกคนต่างหนีตายกันจ้าละหวั่น พ่อของลิซ่าที่เห็นเหตุการณ์เขาก็ไปหยิบปืนลูกซองขึ้นมา และยิงไปที่ร่างของครูเกอร์ ซึ่งนัดแรกนั้นมันพลาดครับ เขาจึงเตรียมที่จะยิงอีกครั้ง แต่ลิซ่าก็มาห้ามพ่อตัวเองเอาไว้ก่อน ครูเกอร์มองไปที่ลิซ่า จากนั้นเขาก็เดินจากไปโดยไม่ทำร้ายใครอีก ลิซ่าที่เป็นห่วงเจสซี่เธอก็รีบขับรถตามไปเช่นกันไปที่ที่คูเกอร์นั้นน่าจะอยู่ซึ่งที่นั่นก็คือโรงไฟฟ้าเก่านั่นเองครับเป็นที่ที่คูเกอร์นั้นเคยทำงานในตอนที่เขานั้นยังมีชีวิตเมื่อมาถึงเธอก็ได้เดินเข้าไปข้างในนั้นไปยังห้องอบไอน้ำเสียงกรงเล็บเสียดสีกับเหล็กดังมาเป็นระยะระยะจากนั้นมันก็โผล่มาและค่อยๆเดินมาหาเธอทีละก้าวทีละก้าวลิซ่าพยายามเรียกเจสซี่เพื่อทำให้เขากลับมามีสติอีกครั้งแต่มันดูเหมือนจะไม่ได้ผลเลยครับสุดท้ายลิซ่าจึงได้ตัดสินใจบอกความในใจที่เธอนั้นมีต่อเขาฉันรักเธอเจสซี่เมื่อได้ยินคำนั้นมือของคูเกอร์ก็ได้หยุดลงในทันทีพร้อมกับมีเลือดไหลออกมาจากตัวของมันลิซ่าที่เห็นดังนั้นก็พยายามเรียกสติเจสซี่อีกครั้งก่อนจะหันไปพูดกับคูเกอร์ว่าฉันไม่กลัวแก แกจะต้องคืนเขามาและกลับไปยังขุมนรกของแกซะจากนั้นเธอก็เดินไปหาเฟดดี้และจูบไปที่ร่างนั้นเฟดดี้รีบผลักลิซ่าออกไปในทันทีหลังจากนั้นก็มีไฟค่อยๆลุกท่วมห้องอบไอน้ำมันได้เผาร่างของคูเกอร์และส่งเขากลับไปยังนรกอีกครั้งหลังไฟหยุดเจสซี่ก็ค่อยๆโผล่ออกมาจากร่างของคูเกอร์ที่ถูกเผาจนเกรียมลิซ่าไปกอดเขาไว้และร้องไห้ออกมาอย่างดีใจที่เจสซี่นั้นยังมีชีวิตอยู่ เช้าวันต่อมาแม่ของเจสซี่ก็ได้เดินมาส่งเขาขึ้นรถไปโรงเรียนหลังขึ้นมาบนรถเจสซี่จะได้เจอกับลิซ่าที่นั่งรออยู่แล้วเขาเดินไปนั่งข้างๆเธอพร้อมพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องต่างๆกันด้วยท่าทีที่มีความสุขแต่แล้วจู่ๆรถบัสก็ขับเร็วขึ้นเรื่อยๆจนเจสซี่นั้นพยายามขอให้คนขับนั้นหยุดรถแต่เมื่อเขามองอีกครั้งทุกอย่างก็ยังปกติครับรถไม่ได้ขับเร็วอะไรขนาดนั้นเทอร์รี่เพื่อนของลิซ่าที่เห็นเขากังวลจึงได้พูดปลอบเขาว่าไม่เป็นไรเจสซี่ทุกอย่างมันจบไปแล้วแต่พริบตานั้นก็มีมือโผล่ออกมาจากท้องของเธอและรถบัสก็ขับขึ้นไปบนภูเขาพร้อมเสียงหัวเราะของครูเกอร์ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่องนิ้วเขมือบ 2 ในปี 1985 และหากใครยังไม่ได้ชมภาคแรกและอยากรับชมผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชมกันได้ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ